ไปงานสูงมาเลย
แล้วละบาทนี่
คิดว่าสิบ่คิดว่าสิบ่ไป บ่ได้ม่วนเด้ผัวบ่สบาย เขาก็ว่าผัวเนาะเนี่ยที่เที่ยวบ้านผัว
เขาก็จะบ่ด่าหัวบ่บุญก็ได้นี่
ด่าก็สร้างเรา
เอาไปเห็นเนาะ
ด่าก็สร้างเราเฮาบ่ยินดอก
เขากูมุนเบิดสิว่า
ได้แล้วก็แล้ว
อ่า
โอ้ตายได้บัดนี้พี่น้องโลก
น้ำตีปัวปัวเบิ่ง ตอนล้มลมแล้วบัดเทื่อเขาบ่ว่าตีนสิเจ็บลง
นี่ว่ะกูแล้วมันแก่นเอาผู้รักหัวมาทั้งแม่น
อืม
จำทั้งคนที่มาแก่นทุกคนมาทั้งมา
ให้กระสุนบ่นี่ <laughs> วันผู้ใด ถ่ายก่อนถ่ายก่อนคนกำลังตุ่มโพม ฮะ เอาอย่างเดียว ไม่สนเอาอย่างเดียว อืม อันนั้นน่ะมันหันอันนั้นใส่กัน
เนี่ยบอก เนี่ยบอกเนี่ยบอกไปหานางยืนถ่ายไปหาหลอกถ่าย
<laughs> อ่า
นั่งไปอย่างนั้น นั่งให้เก่ง
จะเอาตอนยอกๆกันนะ
ว่ากันหน้าลมว่าคนบ้าหมูเลย
อ่า
อันนี้ว่าไร
ป้าเพิ่นก็เหลือหลายอยู่ตัวฮะ โอ้แล้วละแล้วละบัดนี้ เนาะ <laughs> โอ้ยมันคืออันนั้นเลย แกนพะโล ฝนมานี่ <laughs> ฝนมานี่เขาลอยไปน้ำเนี่ย อ่า ทั้งลอยลอยอยู่แล้วล่ะมื้อแรงลอยแน่อยู่นี่ ลอยถ้าเราฝนมามันแกนก็นั่น
ไปเฮ็ดยังไงก็เฮ็ด เนื้อก็เฮ็ดตั้งแต่
มาสิแล้วกันคือข่อย
ลงดำนา
มันคืออามุนสิแล้วบ่จักแล้วเราเก่ง
ใช้เหยียบ บ่นะ
มันลอย เห็นว่าก็ได้เนาะ
มามามาอยู่เพียเขาจะมากินน้ำนี่
อ่า โอ้ยอ้าวบ่ได้กินซ้ำ รวมหมดล่ะ
อันนี้นี่
อืม
น้ำหลายหลายกินแต่น้ำเย็น
นั่น ฝนก็ตกกินน้ำเย็นอยู่
ไปว่าจะหิวน้ำนี้เมียเจ้าตีนหยันลงหัน
โอ้ยนี่
กุนโลด
ตุ่มโพมตุ่มโพมบาทนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือสองไฮ เหลือสองไฮ ก็แล้ว อีสานตุ้มโฮมจ้ะอีสานตุ้มโฮม หกสิบคนมื้อนี้หกสิบคน อีสานตุ้มโฮมมื้อนี้ <laughs> ปั่นไว้มันสิแกนอ่ะ ปั่นไปน้ำปักไปน้ำ โอ้ยบ่ทันตกดอกฝนนั่น หนาใหญ่หลาย แล้วแล้วก็มีแห้ง มีแห้งคัก หลายคนบ่ยากเฮ็ดหน้านี่ เอาแม่ ไปที่หลับไปต่อยเอา ต่อยม่วงให้แม่ใหญ่เนี่ย มันเน่ามันเน่า เออ กินบ่ได้ดอกมันเน่า เก็บว่าแม่ใบบังโหจะใส่ต้มเนื้อ <laughs> หมักม่วงก็เก็บเอา โลดนั่นเอาไปกินสม หมักม่วงก็เก็บเอา <laughs> ใบบังโหก็ไปใส่ต้มเนื้อ